ใช้เวลาแค่ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ต้มขี้เหล็กลดความขมให้ขี้เหล็กจืดลงไปได้เยอะเลยค่ะ ประหยัดแก๊สประหยัดถ่านไม่ต้องเปลืองเวลานะคะ และที่สำคัญไม่ต้องต้มหลายรอบด้วยค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแค่เลจะทำแกงขี้เหล็กเนาะ ขี้เหล็กที่แค่เลใช้ก็จะใช้เป็นใบ เราจะรูดเลือกแต่ใบอ่อนๆนะคะ ใบแก่เราจะไม่เอา ใบแก่เนี่ยมันจะแข็งเนาะ ต้มยังไงมันก็ไม่อ่อนนะคะ เลือกรูดแต่ใบอ่อนๆค่ะ ในส่วนของดอกขี้เหล็กนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าใครจะใช้เป็นดอกขี้เหล็ก ต้มให้ลดความขมก็สามารถใช้วิธีเดียวกันได้เลยค่ะ นี่คือขี้เหล็กที่เราเด็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนถัดไปกันได้เลย ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำขั้นตอนถัดไป เราจะใช้มะเขือพวงในการต้มกับขี้เหล็กค่ะ มะเขือพวงจะช่วยดูดความขมจากใบขี้เหล็ก สามารถลดความขมไปได้เยอะเลย ใครไม่มีมะเขือพวงใช้เป็นมะเขือเปราะก็ได้นะคะ นำใบขี้เหล็กมาใส่หม้อเพื่อที่จะเตรียมการต้ม จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ใส่ให้ท่วมใบขี้เหล็กได้เลย ถัดไปนะคะเราก็จะทยอยใส่มะเขือพวงลงไป ใส่ทั้งก้านเลยนะคะ เราจะได้หยิบออกง่ายๆเนาะ เมื่อเวลาต้มสุกนะคะ มะเขือพวงก็ให้เราไปทุบให้เขาช้ำๆสักนิดนึงนะคะ เพื่อนๆค่ะ เขาจะได้ยิ่งดูดความขมของขี้เหล็กได้ดีค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เกลือลงไป เกลือจะใช้เป็นเกลือป่นหรือว่าเกลือเม็ดก็ได้ค่ะ ใส่หนักมือได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องล้างออกเนาะ จากนั้นก็ทำการเปิดไฟใช้ไฟกลางต้มไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ หลังจากเขาเริ่มเดือดนะคะ เราก็จับเวลาสักประมาณ ยี่สิบห้า นาที เดี๋ยวเรามาคนดูค่ะ เห็นไหมคะ น้ำขี้เหล็กเนี่ยเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ความขมเขาจะออกแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ทำการปิดไฟได้เลย หลังจากปิดไฟนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมะเขือพวงไปเลือกออกแล้วก็ล้างน้ำทำความสะอาดค่ะ นี่ค่ะ เลือกมะเขือพวงได้เลย ถ้าเราใส่ทั้งจุกตั้งแต่ที่แรกแบบนี้เราจะเลือกมะเขือพวงออกง่ายๆนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ทำการล้างทำความสะอาดแล้วก็ขยำแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ความขมของขี้เหล็กออกนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า น้ำล้างแล้วก็ขยำแบบนี้นะคะ ความขมของขี้เหล็กก็จะลดไปเยอะเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราจะได้ขี้เหล็กที่ไม่ขมมากแล้วนะคะ พร้อมนำไปปรุงอาหารค่ะ แค่เลลองชิมแล้วนะคะ เขาก็จะจืดไม่ขมมาก จะยังมีความขมหน่อยๆเนาะ ขึ้นชื่อว่าขี้เหล็กนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากให้จืดเยอะนะคะ ก็นำไปลวกสักอีกหนึ่งน้ำนะคะ รับรองได้ผลแน่นอนค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ